กูขอพูดในฐานะที่กูเนี่ยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตันยูผมขอถามหน่อยนะครับคุณกระติกว่าจริงหรือไม่ที่คุณบอกว่าสาเหตุการตายของคุณแตงโมนิดามาจากที่กู้ภัยเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุช้าตาบานะครับมันจะติดตาตึงใจฝังลึกอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยตราบนานเท่าดานเลยครับถึงแม้ว่าคุณเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าคุณทําดีที่สุดแล้วแต่ยังดีไม่พอสําหรับแตงโมครับอ จริงๆกูก็ไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะเพราะกูเนี่ยเคารพและก็ให้เกียรติผู้วัยชนนั่นก็คือคุณแตงโมนิดาเพราะถือว่าเธอเนี่ยเป็นดารานักแสดงที่นิสัยดีมากแต่สิ่งที่จำเป็นที่ทำให้กูจะต้องออกมาพูดนั่นก็คือการถแถลงข่าวของผู้จัดการส่วนตัวแต่กูขอพูดในฐานะที่กูเนี่ยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกนันอยู่วันนี้ขอพูดแบบกูไม่ได้เป็นดารานะ ผมขอถามหน่อยนะครับคุณกระติกผมขอถามหน่อยว่าจริงหรือไม่ที่คุณบอกว่าสาเหตุการตายของคุณแตงโมนิดามาจากที่กู้ภัยเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุช้าจึงทําให้คุณแตงโมนิดาจมน้ําเสียชีวิตคุณครับผมขอถามหน่อยนะครับว่าผมจะไปตัดสรุปไหมครับว่าคุณจับประมาทเลินเล่อจนทําให้มีผู้เสียชีวิตกลางแม่น้ําซะด้วยแล้วคุณลองคิดดูนะครับ ว่าพวกผมเนี่ยต้องใช้เวลากี่นาทีกว่าจะถึงที่เกิดเหตุแล้วกว่าพวกคุณเนี่ยจะนวยนาทขึ้นฟังกว่าจะชี้จุดเกิดเหตุกว่าจะชี้พิกัดว่าน้องแตงโมเนี่ยเขาจมน้ําอยู่ตรงไหนคุณใช้เวลากี่นาทีครับผมและที่สําคัญที่สุดหลังจากที่คุณขึ้นฟังมาแบบงุนงุนงงง,งถ้าคุณรักเพื่อนจริงคุณหายไปไหนครับ ทำไมคุณไม่อยู่เฝ้าไม่อยู่ให้ข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภยัยจะได้รู้และทําให้การค้นหาเนี่ยมีความแคบขึ้นและชัดเจนขึ้นทําไมไม่ทําหายไปตั้งสติเลยครับสติควรมีตั้งแต่อยู่ในเรือแล้วครับแม่คุณใช่ครับมันคืออุบัติเหตุแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทเลอะเลอและที่สําคัญที่สุดวันนี้คุณทําให้ผมรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้รักเพื่อนของคุณเลย เพราะอะไรล่ะครับเพราะคุณเนี่ยหายไปคุณจากเพื่อนของคุณไปคุณไปทําอะไรครับช่วยบอกผมหน่อยนะผมอยากรู้จริงๆแล้วออกมาแถลงข่าวถ้าพูดแล้วทาให้ตัวเองดูดีแล้วพาดพิงทําให้คนอื่นเขาเสียหายเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับว่าควรทํายังไงต่อไม่น่ารักเลยและที่สําคัญที่สุดตราบาปนะครับมันจะติดตาตึงใจฝังลึกอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยตราบนานเท่าดานเลยครับถึงแม้ว่าคุณเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าคุณทําดีที่สุดแล้ว แต่ยังดีไม่พอสําหรับแตงโมครับ